สีสรรค์โลกสวย ดำเนินรายการโดย อาจารย์จินตนา เพ็งอุดม แพ่งนุเคราะห์
การห่มดิน ห่มดินคืออะไร การห่มดินนะคะ เป็นวิธีการป้องกันหญ้า ที่ขึ้นในพื้นที่ เพราะหญ้าเนี่ยจะโดนคลุมไว้ไม่สามารถเจริญเติบโตได้ เป็นวิธีการเพิ่มอินทรีย์วัตถุให้กับดิน หรือเป็นการปรับปรุงดินก่อนการเพาะปลูก ดินที่ดีสังเกตจะมีเชื้อราเกิดขึ้น และต้องใช้ร่วมกันกับน้ำหมักชีวภาพ และทำให้ดินมีความสมบูรณ์ยิ่งขึ้น ปลูกหญ้าแฝกด้วย ใบแฝกเนี่ยก็ตัดมาห่มดินได้ นะคะเป็นการดี เพื่อให้จุลินทรีย์ในดินมีความอุดมสมบูรณ์ ถ้าเปลือยดินไว้จะทำให้จุลินทรีย์ตาย ต้นไม้จะไม่สามารถเจริญเติบโตได้ ปัญญาธรรมชาติรักดินต้องปรับปรุง เรื่องการห่มดินสรุปว่าเป็นปัญญาธรรมชาติ รักดินต้องปรับปรุง รักท้องทุ่งต้องใช้อินทรีย์วัตถุ ไปปรับปรุงดิน ช่วงก่อนนะคะพ.ศ. 2553 ถึง 2554 มีการศึกษาและใช้ความสำคัญเรื่องนี้ อาจารย์วิวัฒน์สัญญกำธรกล่าวไว้ว่า พืชพันธุ์หรือต้นไม้ไม่ว่าเป็นพืชชั้นสูงหรือชั้นต่ำ ไม้ใหญ่หรือไม้เล็ก ต้องการความสมบูรณ์ทางธรรมชาติทั้งเช่นเดียวกันทั้งสิ้น บางครั้งสิ่งที่เขาขาดไป เราก็สามารถแต่งเติมธรรมชาติให้เขาได้ ด้วยความจริงของธรรมชาติ ก็คือการห่มดิน นักวิชาการเสริมว่าการรักษาดินโดยไม่ซ้ำเติมดิน คือจุลินทรีย์ให้ดินเนี่ยช่วยปลุกพระแม่ธรณีให้คืนชีพ ต้องมีความเข้าใจในพื้นที่แต่ละแห่ง แล้วลงมือทำอย่างมีความหวัง นะคะใบไม้แห้งหรือกิ่งไม้แห้งๆที่ร่วงหล่นเนี่ยยามแล้งเนี่ยอย่ากวาดออก นะคะปล่อยให้เขาร่วงหล่นลงมาห่มดิน ค่อยๆเรียกความชื้นขึ้นมา ยามที่ฝนฟ้าคะนองเทน้ำมานะคะก็จะมีการบังหน้าดินไม่ให้ถูกกระแทกเนี่ยยามที่ฝนฟ้าคะนอง เทน้ำมานะคะ ให้ก็จะบังหน้าดินไม่ให้ถูกกระแทกก็คือถ้าเราห่มดินเนี่ย ดินก็จะไม่ถูกกระแทกนะคะอย่างรุนแรงและก็ยังเก็บกักน้ำไว้ด้วยเมื่อมีความชื้นความอบอุ่นเหล่านี้สิ่งมีชีวิตตัวเล็กตัวน้อยก็จะมาอาศัยอยู่สร้างกิจกรรมธรรมชาติแล้วก็นำมาฟื้นแผ่นดินตรงนี้ต้องบอกว่าการห่มดินก็คือการที่เอาฟางข้าวหรือการนำพวกใบไม้ต่างๆนะคะหญ้าปูทับบนผืนดินก็จะทำให้เกิดความชุ่มชื้นนะตอนนี้ การที่เสริมใบไม้ใหม่ที่เหมาะสมกับพืชเดิมเนี่ยที่มีอยู่ด้วยก็เป็นแนวทางหนึ่งที่สามารถทำได้ในการห่มดินก็คือปลูกพืช5ระดับคือพืชใต้ดินพืชเลื้อยพืชพ้นดินและพืชยืนต้น ระดับกลางและไม้ยืนต้นระยะยาวในพื้นที่เดียวกันโครงการห่มดิน โครงการห่มดินเป็นโครงการขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชล้นเกล้าของชาวไทย มีแนวพระราชดำริสำคัญหลายโครงการ ในการอนุรักษ์ฟื้นฟูดิน ทรงเป็นปราชญ์แห่งน้ำและดินแห่งโลก ในปี 2013 นะ หรือพุทธศักราช 2556 ที่ประชุมใหญ่สมัชชาสหประชาชาติ มีมติให้วันที่ 5 ธันวาคมของทุกปี เป็นวันดินโลก และในปี 2015 หรือพุทธศักราช 2558 ก็กำหนดให้เป็นปีแห่งดินสากลค่ะ ก็ขอขอบคุณข้อมูลดีๆ ตรงนี้นะคะ จากเว็บไซต์นะคะ google.com นะคะ
แนะนำรายการหรือสนใจโฆษณา ติดต่ออาจารย์จินตนา เพ็งอุดม แพ่งนุเคราะห์ โทรศัพท์ 062 396 5298 062 396 5298